Oh, delicious. Mm. Salad. Seafood salad.
แซ่บบ่
Mm, mm, mm.
อืม สลัดของโปรดพ่อใหญ่โรเจอร์ แซ่บหลายเด้อ สลัดก็สิกิน เคบับก็สิกินพี่น้องเอ้ย อ้าว รักพี่เสียดายน้อง กินมันทั้งคู่ล่ะเพิ่นว่ามื้อนี้ มื้อใหม่เพิ่นอ่านกินชูชิแล้วเด้
Mm. Not my favorite, but whatever. It's okay. Mm. Spicy. Wow.
วันนี้กินอาหารเพื่อสุขภาพหน่อยนะพ่อใหญ่ กินสลัด สลัด good for health
Chicken. Chicken salad. Chicken salad. Chicken.
Chicken salad
Yeah.
บ่ได้กินโดนแล้วสลัด เพิ่นมักกินสลัดน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง
Ah, I want to bite. <laughs>
โรเจอร์
Hurry, hurry. Mine's almost gone. <laughs>
แซ่บบ่
Yeah. Bite up, bite up.
โอ้ Who buy my kebab Roger you
What? Ah.
<laughs>
Another one, too. Hurry, hurry.
Roger is mine <laughs> ของเจ้าของกินสิ หมด
You go, you go.
<laughs>
You, you.
ของเจ้าของกินสิหมดแล้วมากินของเขาโอ้ย